โอ้เล่นน้ำตกแบบกอขอคอ
ไหน
เพราะว่าเป็นคู่ อันนี้เป็นขี้ อะไรอ่ะ ไม่มีคนเล่นกับนิวเลยเนาะ
นี่ฮิปโปขนาดแท้แล้วไม่ใช่หมาแล้ว ฮิปโป
แล้วเวลาหนูวาดรูปหนูจะหายไปทั้งวันเลยนะ ไม่มีใครสามารถตามหนูกลับได้ถ้าหนูยังวาดรูปไม่เสร็จ
กลับบ้านอีกเมื่อไหร่ว่านที่นั่น
ไปวาดไปล่ะ
ฮะ ไป
วาดด้วยกันได้
ไปเข้มเข้ม
แต่ว่า
สายแบบศิลป์พวกนี้มันทำไม่เป็นเนี่ย
ประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณมุกเป็นคนทำ <laughs> คุณเข้มมีเรื่องมันทีสองทีฮะหลังจากนั้นเละเลยฮะ
หนูว่าจะชวนเข้มไปวาดรูปแล้ว
อ๋อ
เผื่อได้ได้มีทักษะขึ้นมานิดนึง
อ่า
เมื่อไหร่จะไปบ้านนายหมง
อยากไปมากเลยอะทุกคนบอกมุกดาให้หน่อยได้ไหมครับ ว่าเราอยากไปบ้านในหมง
ไปกับใครเหรอ
ก็ต้อง ไปกับเจ้าบ้านมันก็คงจะดีฮะถ้าถ้าไปกับ <laughs> ถ้าไปกับ เจ้าของก็เขาก็จะได้รู้แบบสถานที่ท่องเที่ยวเขาจะได้แนะนำเราได้ก็อยากไปกับมุกครับ
เวลาเหนื่อยๆมีวิธีชาร์จ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่ Nattaya ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ